ใจให้จดจำที่นี่เมืองไทย
จากมะพร้าวเปลือกหวานแล้วยังมีมะพร้าวนาลิเก ซึ่งเป็นมะพร้าวชนิดเดียวในประเทศไทยที่มีเปลือกสีเหลืองและมีน้ำมะพร้าวที่มีรสชาติเหมือนน้ำสไปรท์นอกจากนี้ยังมีผลไม้ตระกูลมะให้ประชาชนได้ชมอีกหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ การจัดงานในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของกรมส่งเสริมสหกรณ์และภาคเอกชนในการนำผลผลิตทางการเกษตรที่ให้ผลผลิตในช่วงหน้าร้อนมาจำหน่ายโดยเฉพาะมะม่วง มะพร้าว มะขาม และผลไม้อื่นๆที่มีปริมาณผลผลิตล้นตลาดทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำซึ่งงานนี้จะช่วยเกษตรกรในการขยายตลาดสินค้าการเกษตรและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลไม้อีกด้วยนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้พิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์กว่า สองร้อย ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งให้สมาชิกของสหกรณ์เข้ามากู้ยืมเงินเพื่อแก้ปัญหากรณีผลผลิตล้นตลาดและมีราคาตกต่ำงานมหกรรมพืชผักและผลไม้ตระกูลมะยังเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งผู้ชมงานจะได้เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพจากกลุ่มสหกรณ์และรับความรู้เกี่ยวกับพืชผักผลไม้ตระกูลมะที่ใกล้จะสูญพันธุ์และถูกลืมไปแล้วจากสังคมไทย เนฤทัยเดชคง Voice ที วี รายงาน